สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าสามสาวสีดาจะไม่ทนเผยจุดเปลี่ยนจากสาวกก้าวไกลสู่ตาสว่าง ถามใครกันแน่ เผด็จการ เนื้อหาใจความนะครับ อัน แก้มและมิ้น ซึ่งเป็นชื่อเล่นของตัวแทนกลุ่มสีดาจะไม่ทน ทั้ง3คนนี้ได้เปิดใจกับรายการแนวหน้าทอล์กนะครับซึ่งดำเนินรายการโดยปรเมศผู้โต ในประเด็นเรื่องการทำกิจกรรมการตั้งคำถามกับพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับการดำเนินการกรณีสสในพรรคก้าวไกลเนี่ยมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศ รวมถึงการทำการเมืองแบบปั่นกระแสสร้างความเกลียดชัง โดยแก้มบอกว่าอย่างนี้นะครับ เรื่องคุกคามทางเพศเนี่ยมองดูมา2 เดือนแล้ว ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเลย ในขณะที่เหยื่อก็ไม่ได้ออกมาพูดจึงคิดว่าเพราะความเป็นนักการเมืองหรือถึงมีอำนาจขนาดนี้ จึงอยากจะรู้ว่าจะจัดการอย่างไรต่อ จนมาถึงการโหวตถามว่าถ้าหากประชาชนคนอื่นจะมีกระบวนการแบบนี้หรือไม่ รวมถึงไม่มีการพูดถึงในแง่ของกฎหมายจนกระทั่งเพจที่ชื่อว่าวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรติดต่อมา แล้วด้วยความที่พรรคก้าวไกลบอกว่ามีจริยธรรมสูงกว่าพรรคการเมืองอื่น บอกว่าดีกว่าพรรคการเมืองอื่นทุกอย่าง แต่สิ่งที่ทำออกมาเนี่ยกลับต่างกันทั้งหมดอย่างเรื่องคุกคามทางเพศก็ไม่ได้มีเพียงแค่กรณีเดียวเท่านั้น แต่มีหลายกรณีที่ตามมาเรื่อยๆโดยส่วนตัวเนี่ยยังไม่เคยไปม็อบเพิ่งจะออกมาเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองในการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะว่าเรามองว่ามันเป็นอะไรที่แบบย้อนแย้งกับสิ่งที่เขาพูด แล้วเขาก็พูดโจมตีฝั่งอื่นทั้งหมดเลยแต่ว่าฝั่งตัวเองเนี่ยดีอยู่คนเดียวแล้วไม่ชอบอยู่คำหนึ่งคือคำว่าเผด็จการ ทั้งๆที่สสทุกคนได้รับการเลือกตั้งมาเหมือนกันคือคุณไปเรียกคนอื่นเขาว่าเป็นเผด็จการแล้วสิ่งที่คุณไปสั่งให้คนโน้นทำโน้นทำนี่ทำนั่นสั่งให้คนนี้ทำแบบนี้แล้วก็ไปสั่งสวไปตามล่าแม่มดเขาเนี่ยมันไม่โอเคกับการทำแบบนี้ อีกคนหนึ่งนะครับชื่อเล่นว่าอันเธอบอกว่าอย่างนี้ครับ เมื่อครั้งที่ไปยื่นหนังสือที่พรรคก้าวไกลเนี่ยก็รู้สึกย้อนแย้ง เพราะบอกว่ายินดีต้อนรับแต่กลับปิดประตูรั้วกั้น ทั้งที่ไปแบบสันติวิธี ตนเนี่ยเคยร่วมชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่กลุ่มเสื้อแดงเมื่อปี 2553 และก็ร่วมกับม็อบ3นิ้วในเวลาต่อมาเพื่อต่อต้านเผด็จการและก็ยอมรับว่าเคยเชียร์พรรคอนาคตใหม่ ควบคู่ไปกับพรรคเพื่อไทยรวมถึงนิยมชมชอบนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งเคยเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลแต่เมื่อออกมาจากจุดนั้นเนี่ยได้รับข้อมูลอีกชุดหนึ่งเหมือนกับตาสว่าง จนมาช่วงหลังที่มีการเลือกตั้งได้เห็นการสาดโคลน เห็นการกล่าวหากันการให้ร้ายพรรคที่เราชอบต่างๆนานา ซึ่งบริบทคำพูดกับการกระทำเนี่ยมันไม่ใช่มิตรมันไม่ใช่เพื่อนกัน ก็เริ่มจะรับไม่ได้แล้วก็วิเคราะห์ออกมาเองแล้วว่าพรรคนี้คำพูดสวยหรูแต่การกระทำไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดเลย รวมถึงเห็นการยัดเยียดใครที่เห็นต่างจากเขาก็จะถูกยัดเยียดว่าเป็นเผด็จการทันที ตนก็พยายามที่จะอธิบายกับพรรคสนับสนุนพรรคก้าวไกลแต่ก็ถูกด่ากลับมารวมถึงถูกข่มขู่ว่าจะขุดประวัติบ้างอะไรบ้าง หรือตอนที่ไปงานเรื่องสิทธิสตรีก็ถูกกล่าวหาว่าเป็น I.O. รับงานจากรัฐบาลบ้าง ในการที่เขาหาเสียงไม่ว่าจะบนเวทีหรือว่าในโซเชียลอะไรก็แล้วแต่ ไม่ชูนโยบายพรรคตนเองแต่กลับไปโจมตีพรรคอื่นแบบสาดเสียเทเสียไปหมด กล่าวหาเลื่อนลอย โดนแบบไม่มีหลักฐานจับต้องไม่ได้แต่คุณก็เอาไปพูดแล้วโดยการใช้สื่อต่างๆใช้ I.O. อะไรของคุณเนี่ยอันนี้มองว่ามันน่ารังเกียจ ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อมิ้นท์นะครับเป็นชื่อเล่น มิ้นท์เนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ เข้ามาทำกิจกรรมเพื่อต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกผู้หญิงเรื่องการถูกคุกคามทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นทางสื่อออนไลน์หรือว่าในโลกจริงก็ตาม และไม่ว่าจะด้วยทางวาจาหรือทางกายและยอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยชอบพรรคก้าวไกลเป็นอย่างมาก กระทั่งถึงจุดเปลี่ยนคือตอนที่กลุ่มผู้สนับสนุนพรรคเนี่ยไปทำกิจกรรม แล้วก็เอาแป้งไปขว้างปาที่พรรคเพื่อไทยแต่พรรคก้าวไกลไม่มีการออกมากล่าวขอโทษหรือมีคำอธิบายใดๆทั้งสิ้น หรืออย่างตนก็เคยโดนคุกคามทางวาจาเป็นการพูดใส่ร้ายเสียดสีผ่านสื่อออนไลน์พูดเกินจริงจนเราเนี่ยเสียหาย นอกจากนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบนายพิธา เพราะเชื่อคำพูดว่าจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยอย่างตอนแรก ตนคิดว่าอยากจะมีลูกด้วยซ้ำไปเพราะคิดว่าถ้ามีแล้วเนี่ยจะได้วันลาคลอดเพิ่มขึ้น ได้เงินค่าคลอดบุตรเพิ่มขึ้น พ่อแม่ปู่ย่าตายายได้เงินชราภาพเพิ่มขึ้น แต่ต่อมาเนี่ยกลับรู้สึกว่าสิ่งที่นายพิธาแสดงออกเหมือนกับไม่ได้ทำออกมาจากใจ เหมือนกับถูกสั่งการว่าจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้ พูดง่ายๆคือว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยตัวเขาเองอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ โดยที่คนอีกคนหนึ่งเป็นคนวางรูปแบบมาให้